สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งของขวัญลูกไส้ลูกไส้สั่งของขวัญให้มารอลุ้นมันหยังพี่น้องของขวัญวันเกิดอีแม่ กับของขวัญวันแม่
Vas-y.
เอ้ยลูกไส้ลูกไส้หลาข่อย สิหยังมาให้แม่เนาะบัดนี้ลุ้นลุ้น เสื้อไผ่พะนะพี่น้อง
อุปกรณ์ วิดีโอเหรอว่าเสื้อผ้าเหรอ
<laughs> อุปกรณ์วิดีโอพะนะมาเบิ่งแม่ลานี่มาเบิ่งกับแม่มาเบิ่ง
Il est où?
แม่หยังล่ะแม่ลานี่ ฮะ
Tu sais ce que c'est, oui?
แม่หยังซอยแม่เด้อบัดนี้แม่ลานี่อ่ะ ตีออกลูก
Attends.
ฮะ ฮะนั่งมานั่งนี่ <laughs> พี่น้อง <laughs> เอาไปใส่เก็บเห็ด
Ah, tu mets, tu mets sur euh,
Ouais,
le torse et t'attaches la caméra.
c'est ça.
จังซี่เตคือไพ่คือไพ่ลูกหน่อยแต่พี่น้องเบิ่งนี่ <laughs> โอ้ยลูกชาย สนับสนุนนี่แม่
C'est un truc euh, pour faire du sport, ça.
ขอบคุณหลายๆ ลูก
Tu fais du sport, tu mets, tu filmes.
ขอบคุณ
C'est pour les champignons, ça.
ขอบคุณลูกจุบจุบลูก เอาใจให้เมลานี่เมลานี่ไป
Ouais.
เอ้ยของขวัญข่อยแม่ อุปกรณ์ทำมาหากินพี่น้อง <laughs> ว่ามันขั้นเบ็ดเด้ <laughs> ว่ามันขั้นเบ็ดว่ามันสวิงเด้อุปกรณ์ทำมาหากิน
C'est pour mettre des GoPro, ça.
ข่อย ยัง
Non, ça, ça j'ai pris pour le téléphone, c'est pour ça.
ยังก่อนลูก ฮะมาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆแม่ยังด่าลูกไว้ แม่ยังแม่ลานี่
ไม่ยังว่ามือ
โอ้เป็นตามัน แท้
Alors, qu'est-ce que c'est?
แม่ยังพี่น้องแม่ยังมาเบิ่งบ่แม่นเฮ็ดเฮ็ดมิวสิกแม่นเนี่ยรวยรวย โอ๊ย โอ้ยดีใจพี่น้องลูกลูกรู้ใจโอ้ยจุ๊บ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 ลูกชายแม่นบัดนี้แม่สิไล่สดเด้อบัดนี้ <laughs> พี่น้องว่าเบิ่งของขวัญพวกเจ้าว่าจังได ลูกข่อยเป็นใจว่า แม่นเนี่ยแม่อยากได้แต่โดนน่ะได้ลูกแม่บ่ปาก ด้วยลายไหม <laughs> เออแม่ละนี่มือแรงเฮาบึมบึมโอ้ยพอไปเฮ็ดงานมือแรง โอ้เสียดายเด้ต้องอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าข่อยสิรวย
Ah bah, il travaille, hein, tu peux pas.
หลายพี่น้อง แม่แม่พี่หานแล้วไปเฮ็ดงาน แล้วพี่หานสินอนบ่ได้เดี๋ยวข่อยสิโดนลูกหลงอีก เบิ้นสองเทียโดนโดนลูกหลง อันนี้ ยังไงลูก
Ah, pourquoi on en a acheté deux?
คือมีสองอันลูก
Il y a deux, trois té- té- téléphones, c'est pour ça j'ai.
Ah, c'est pour tenir le téléphone.
เจ้โอ้คือดีแท้ปาดลูกหลานแม่ รวย
Ça, c'est pour tenir le téléphone en voiture.
รวย เละ รวยเละเละตุ่มเป๊ะจ้ามาจ้าจริงจ้า <laughs> พี่น้องจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าพี่น้องของขวัญข่อยไป
C'est pas où faut enlever.
มาที่หลังแต่ข่อยหมานค่ะก็มูอ่ะให้หลายก็มูมูนั่นให้ลูกสาวให้แม่ของหอม ลูกชายให้แม่ของมันอย่างมันได้นี่อยากได้แต่โดนแล้วรวยลายรวยลายเนี่ย เมื่อแรงเขาลองเขาลองเขาปิดเขาปิดประตูหมองนี้ร่องแม่นรวยลายรวยลายเขาบ่ต้องส่งเสียง อีหยังก่อนนี่ลูก
Ça, c'est pour tenir le téléphone dans la voiture.
เจ้โอ้ยพี่น้องพี่น้องข่อยสิเสียบรถบาดนี้ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปส้มปลาเห็ดเด้อบาดนี้ป้าลูกชายข่อยเปิดให้แม่ดูลูกเล็บแม่บ่ยาว
Prends le ciseau là, il y a un ciseau à côté. Derrière, un moment, c'est c'est mon gars. Ah tiens. Tiens, ouais.
เอามาให้พี่น้องเบิ่งน้ำพี่น้องของขวัญข่อย ดีดีดีมือแรงมือแรงมือแรงเจ้าว่าข่อยสิร้องหยางพี่น้องมือแรงข่อยสิรวยลายนี่ละเปิดเพลงหมอลำก่อนสิ่งนาว นาวนี่นี่ละ อยากได้แต่โดนเอาเด้อันนี้ ลูกรู้ใจว่ะ ฮะไล่สดเต้นยาวยาวมาเด้อพี่น้องบัดนี้ มาดูของขวัญโอ้ยดีใจจุ๊บจุ๊บบอกหลายแม่อันนี้อันนี้มันยังน้องบัดนี้
รีโมทมันเหรอ
มีหัวรีโมทไหม เต้น
Ah, c'est pour euh,
หยุด รีโมทรวยลายเต
le son.
เดี๋ยวแม่นะนี่รีโมทอันเนี้ย
Mm.
ป๊า ด
Tu peux monter le son, tu peux changer de musique.
<laughs> พี่น้องมีหัวรีโมทอันมีรีโมทมันไฟแสงสี <laughs> แม่สิเปิดเพลงจ่ามาจ้ะจริงจ้ามาจ้ะจริงจ้ามาจ้ะจริงจ้า เอ้ยมือแรงจัดการเลย มื้อนี้เป็นบ้านอาทิตย์แม่ไปเอาจำจูมามานี่เปิดเพลงมานี่แม่นบื้ออยู่สวนอยู่สวนแม่นอยู่สวน <laughs> คักขนาดคักขนาด ลูกชายข่อยหยุดงานมาเต้นกับแม่สามมือสามคืน จัดการเลย ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องมารับชมน้ำกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมาเบิ่งข่อยเต้นไล่สดเด้อวันนี้มีแต่ของรวยหลายแล้วบ๊ายบาย